เอานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับ live stream สดนะ เอ้ยสดนะฮะ สดเลย เปลี่ยนไม่อยากตายฮะตอนนี้ อยู่กับเกม Tank the Eye ไม่ใช่สิแล้วก็เหมือนแทงอะไรนะ แล้วก็มันดีฮะ ก็เพิ่งโหลดมานะฮะ เล่น ก็รู้วิธีเล่นที่ไหนนะ ก็ หมดแล้วก็ APL อะไม่รู้ดิ มันคืออะไร มันตั้งชื่อดีกว่า โอ้โห มันพูดทำเพลง กูตั้งชื่อว่าแน่ต้องแน่นูบนูบี้ ต้องนูบี้เดอะนูบนี่ ผมชื่อเป็นไง กูคือนูบี้นูบี้คือกากเว้ย มา กูแค่คนกากๆคนหนึ่ง ปีเหี้ยเหี้ยเดี๋ยวกูกากสมชื่อนี่จบเลย ใจเย็น นั่นไง กากสมชื่อ ไม่พูดเท่านี้หรอกครับมา เมื่อกี้ข้างบนแม่งยิงกันเป็นกองเลยชิบหาย เพลงดังไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเก็บให้ครบมีอันนึงมันมีกี่ช่องอะ มีประมาณ5ช่องฮะอันนี้เอาเรียนเรียนเรียนรัวๆ เดี๋ยวค่อยๆไปเอาให้เต็มๆก่อน ทำอะไรกูทำอะไรกูไอสัตว์ใจเย็นพี่ใจเย็น รีโคตรเร็วอะรีเร็วมากอะ พุ่งชน พุ่งชนพุ่งชนหิว พุ่งชนพุ่งชนพุ่งชน นี่เป้าหมายพุ่งชนพุ่งชน เลือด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  ไอ้พุ่งชน ปากยิงนี่นี่แหละนี่ โอ้โหแล้วนั่งไงแล้ว ดีกันดีกันครับแป๊บนึง อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูโอ้ย อึ๊บนี่นะ ยิงยิงทิ้งยิงทิ้งเนี่ยเดี๋ยว up damage โอ้ damage damage up damage ให้เต็มหมดดีกว่าแล้วค่อยไป up เลือดต่ออุ้ยเหี้ยอุ้ยไม่อู้ แบบนี้เล่นไม่ถนัด อะไรเนี่ยโฆษณาไม่เอา ดูมันทำกับกู เรียบร้อย พอรีให้หมดเลยกันเรียบร้อย มาใส่ damage เราเน้น damage ฮะไม่รู้เมื่อกี้มีแถมเนี่ยหรือตามเวลที่เราได้ใช่ไหมน่าใช่นะ Speed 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 ของอะไรไม่รู้อะ เนี่ย ค่อยๆไปอาจจะเป็น speed ของลูกกระสุนก็ได้รู้สึกมันเร็วขึ้นนะแต่กูนี่ช้าลงช้าลงไม่ใช่ ช่วยมาโอ้ speed ไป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  อะไรอะไรอะไรกูบอกเลยเลือดกูนี่รีอย่างเร็วบอกเลย บอกเลยแค่นี้ลูกเดียวทำเหี้ยไม่ได้หรอกบอกเลยกูคือ The Matrix อะไรอันนี้ เป็นคู่ครับเป็นคู่ผมก็แอบเล่นนิดหน่อยนะฮะอุ้ย เฮีย ชนทีตายเลยเหรอ ไอสัตว์จะโปไปละ เม็ดเอาเม็ดเดเมจเดเมจเดี๋ยวซื้ออะไรมาดี เอาฮิว นี่บอกเลยนี่โอ้โหสกิลเทงเยอะสกิลนี่สกิลกูในนามของสกิลทีวี ไม่ใช่ละ อุ้ยอุ้ยอุชิอุชิ อะไรก็ไม่ได้หรอกแม่ บอกเลยเลือดเนี่ยเรียงเร็วอ่ะ มีปืนกลไหม น่าจะมีอะไร อุ้ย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  นี่เนี่ยอย่ายุ่งกู นี่เนอะยิง นี่อันเดียววะอันไหนวะ sniper เอ๊ะ อ๋อปืนกลปืนกลนี่ปืนกล อะไรมึงอะไรมึงมีปืนกล ฟังครั้งมึงก็เงียบไปปะวะ
คืนนี้อากาศดีจังเลยนะคะ
คุยเข้ามาจัง เลขาใจเย็นจ้ะ มาสั่งไปแล้วฮะ อยู่ไปแล้วแหละมันไม่ใครกันนะครับแต่ค่อยคิดว่าเอาอะไรดี speed ไหมนี่ reload มีการ reload ด้วย โอ้สองนัดดับไอ้เหี้ย sniper แน่นอน ไม่บอกอันนี้อันนี้ไม่ดับแน่นะ เฮีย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 4 คูณ 100 4 คูณ 100 The Flash นั่นไง The Flash เราเป็นขี้เนี่ย ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ เดเมจเดเมจเดเมจ The Flash นะผมเน้นเก็บเวลเดียว ไปก็เลย เลยเลยเลย เลยเลยเลยอุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้วกูอึ๊บต้องเดแม็กทีฮะ อุ้ยเหี้ย ตอนนี้ที่หนึ่งคือ 86.9K คืออะไรไม่รู้ความหนักหรือเปล่าไม่แน่ใจช่างมันเถอะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อย่าไปกลัวมันอย่าไปต่อย โอ้แป๊บนึง ไอ้เมื่อกี้ sniper ไม่รู้เลย นี่ sniper โอ้โห ช้าเหลือเกิน sniper ไม่ทะลุเลยโอเค ทะลุ อันนี้เป็นเกาะ เหี้ยเหี้ย เอาไว้ นี่เนาะ อุ้ยเดยวแม็กโอ้โหเหี้ยเข้ากลางหลบทัน กูหลบได้ไงวะ นี่ ใจเย็นใจเย็นเอาเรียนเรียน เหี้ย บอกเลย ใจเย็นใจเย็น อุ้ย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  แถวนี้แม่งเถื่อนแถวนี้แม่งเถื่อน เออฟาร์มเวลฟาร์มเวล โอ้ยทะลุ เออแล้วก็โอ้ยเหี้ย ไอ้โยงกู จะอัพรีให้เต็มไหมไหนชิบหาย จะตายเอาจะตายเอาอุ้ยไอ้เหี้ยดงฟ้าโอ้โห โห ไม่ใช่เพื่อแพ้ เป้าหมายวันนี้คือ อัพทุกอย่างให้เต็มฮะแล้วก็จะเลิก stream นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ว่ากันนะฮะแค่ เอาไปเต็มพอแล้วก็มีก็ผมว่าจะสัก1 ชั่วโมงก็พอนะฮะอุ้ยเหี้ย ขาดหน้าคงเต็ม ไม่เอา ในข้างบนแม่ อยากให้เป็นกฎ อืมฮึฮึฮึ ตื่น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  ตื่นอุ้ยเฮียอุ้ยอุ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น PPAP อุ้ยอู้ ฝั่งนั้นกูดักเลยนะ อะไรอะไรไม่ได้แดกบอกเลย ข้างบนนี่แบบของเยอะ รอเลือดเรียง หา เอ๊ะ คันนี้กูจะหมดแล้ว ครับผม โอเคภารกิจคลิปหน้า แจกพี่แจกเหรอ อุ้ยเฮียปืนกลปืนกลแต่ speed speed เดี๋ยวแฟส อุ้ย หมดกันเก็บมาไม่เป็นไร อุ้ยเฮียเลย แล้วตอนนี้เราเดินได้ speed โอเคไปเอ้ยรีเอารีก่อน speed จะพึ่ง เดอะแฟสรู้จักว่ากูเดอะแม็กอุ้ยเต็มเต็มเต็มหน้ากูเลย มาแล้วมาแล้วต้องยิงสวนกันฮะ เนี่ยเกมนี้มันเกม ว่าจะเลือกกูว่าน้อยหน่อย ริมนี่ไม่ค่อยริมนี่ไม่ค่อยปลอดภัย แต่ของเยอะไงไม่ปลอดภัยแต่ของเยอะไง ฮะ โอ้กูรู้แล้วแม่งหนีเฮียอะไร เดี๋ยวแม็กซิ เฮ้ยไม่เรากูสักนัดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาเอ๊ะข้างบนข้างบน ควายตายให้ควายตาย นี่เป็นไงโอ้โห ปั๊บปั๊บ ตีเต็มแล้วน่ะมา พุ่งมาเลยพุ่งชน ไอเกียร์ฟ้าอย่าไว้วางใจฮะ นี่ ปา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  ไม่ใช่ละ ติดหรือไม่ติดไม่น่าติดนะ ไปไปไป ไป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  อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยกูจะแม็กกี้ มันยิงรัวกว่า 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 วืบ งง กูหลบได้ ไอ้เหี้ย อุ้ย เหี้ย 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 อุ้ย นั่น นั่น เอาสักครึ่งชั่วโมงพอดี ครึ่งชั่วโมงน่าจะพอนะ แหมเหี้ยนุ๊กสมชื่อเลยกู ผมนี่นุ๊กสมชื่อเลย ไปทางนี้ดีอะ ไม่ค่อยมีใคร กูไม่น่าพูดเลย หมดเลยเพื่อน นี่เสือเข้าปากจระเข้นะเพื่อน เอาอีอะชนะได้ไหม โอ้ เดี๋ยวไปเล่นบอลเองมั่ง โอ้ ทีม ทีม เดี๋ยวทีมนะ ลองทีมดู มา โหลดยาวเลยเนี่ย ว่าเข้าไปกระตุกแน่ๆ มา อุ้ย เหี้ย เหี้ย ท่านผู้ชมฮะ เพลงนี่หลุดไปเลยฮะท่านผู้ชม แม่ ไอ้เหี้ย แล้วจะเพลงหลุดไปเลย ชิบหาย แป๊บนึง รีสตรีมก่อน